มื้อนี้อ้ายทิดพรนำเสนอเมนูแบบง่ายๆ พี่น้อง แบบบ้านๆ กินกับข้าวต้มครับ ผัดผักชูรสน้ำมันหอยพี่น้องครับ ขั้นแรกเฮาก็นำผักชูรสที่เขาเอิ้นกันพี่น้องครับ แต่อีสานเอิ้นผักแซบพี่น้องครับ นึ่งใส่ปลาก็แซ่บเด้พี่น้อง ลวกกินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บ นำมาผัดในกระทะครับ ลงกระทะ ผมบ่ได้สับพี่น้องครับ แต่ว่าเด็ดยอดเอา ลงกระทะไฟร้อนๆ พี่น้องครับ ใส่พ่อใหญ่ชูผงชูรสลงไปพี่น้องครับ ก็ค่อยผัดพี่น้อง กระทะฮ้อนๆ อากาศเปลี่ยนแปลงครับ เริ่มหนาวแล้ว เริ่มขี้มูกเกิดแล้วข่อย <laughs> ใส่น้ำตาลลงไปครับพี่น้องครับ บ่มักก็บ่ใส่ แต่ก็ใส่ไป 2 ช้อนพุ้นละพี่น้องครับ ลิ้นมันชาพี่น้อง <laughs> ลิ้นมันชา เป็นจั่งใดบุ ทรงสิไข้พี่น้องครับ ต้มข้าวต้มกิน นี่ละเมนูง่ายๆ ปลูกไว้หลังบ้านพี่น้องครับ ค่อยๆ ผัดพี่น้องครับ ใส่ซอสเจลงไป หรือบ่แม่นซอสเจก็แล้วแต่ครับพี่น้องครับ ซอสถั่วเหลือง ปรุงรสครับ ฝาเหลือง ค่อยๆ ผัด ค่อยๆ เบิ่งพี่น้องครับ ส่งกลิ่นหอมหอมตอนนี้ครับ ใส่ลงไปพี่น้องครับ ซอสหอยนางรม นี่ ใส่หลายฉ่ำๆ พี่น้องครับ แฮ่งใส่หลายแฮ่งนัว บางผู้บางคนก็บ่มักพี่น้องครับ บางท่านก็มัก มักหน่อยมักหลายก็แล้วแต่ แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่ใจคนพี่น้องครับ เอาความสบายใจ บังคับกันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เรื่องของความมัก ใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่งพี่น้องครับ มันสิแคนเกินไปพี่น้องครับ มันสิบ่ได้ซิมน้ำพี่น้องครับ ค่อยๆ ผัด ค่อยๆ คนๆ ไปพี่น้องครับ ส่งกลิ่นหอมๆ พี่น้องครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปจักหน้อยหนึ่งครับ อันนี้ก็สิเค็มจักหน่อยครับ เฮ็ดกินกับข้าวต้มพี่น้องครับ รู้สึกว่าสุขภาพสิบ่ค่อยดีช่วงนี้ สิเป็นไข้พี่น้อง ผักชูรสนะครับ หรือว่าผักแซบ คนอีสานเขาเอิ้น หรือเขาเรียกนะครับพี่น้องครับ มีประโยชน์หลายอย่างพี่น้องครับ เป็นยาพร้อมเพิ่นว่า เป็นยาระบายนำเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ กินแก้ฮ้อนใน กินแก้ไข้ก็ได้ นำยอดมาอ่อนๆ พี่น้องครับ เด็ดมาเฮาก็มาลวก มาต้มพี่น้องครับ กินกับน้ำพริก กินกับแจ่วก็ได้นะฮะ ผัดเสร็จแล้วพี่น้องครับ เฮาก็ตักใส่ถ้วยพี่น้อง ชื่นชอบก็อย่าลืมพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ฝากขอบคุณไปฮอดผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีครับ สปอนเซอร์ผู้ให้การสนับสนุนรายการด้วยนะครับ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวก็สิไปกินกับข้าวต้มพี่น้องเด้อ นะครับ ปลูกไว้หลังบ้านพี่น้องเด้อ ปลูกง่ายขึ้นง่ายครับพี่น้องครับ ผักแซบหรือว่าผักชูรสนะพี่น้องครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องครับ คลิปบ้านๆ ผัดผักกินกับข้าวต้ม มาฝากพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ